สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าวันที่5กันยาพ.ศ. 2565พี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่า กับสำเพ็งพาเพลินพี่น้อง มื้อนี้มาอัปเดตล่าสุด ให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกัน ว่า ปลูกบักถั่ว กับปลูกพริก อยู่ในแปลงเดียวกันมันได้ ผลผลิต จริงหรือบ่จริงพี่น้อง อัปเดตล่าสุดให้พี่น้องเบิ่ง นี่บักถั่ว ถั่วกำลังออกหน่วยพี่น้อง เป็นหน่วย กำลังเก็บ สาวบุญเพ็งเก็บอยู่ฝั่งทั้งพุ่นดอก สาวบุญเพ็งเก็บอยู่ฝั่งทั้งพุ่นดกเติบอยู่เด้ ถั่วมันจะหน่วยงามๆพี่น้อง ก็ขออภัยพี่น้องช่วงนี้ สำเพ็งพาเพลินก็บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าสำเพ็งพาเพลินก็ยาก เตรียมดินว่าสิปลูกมะเขือพี่น้อง ปลูกฟักทองเฮาหั่นล่ะว่าสิปลูกฟักทองอยู่แปลงเทิง ตอนนี้กำลังเตรียมดินอยู่ แต่ว่าบ่ได้ไถดอกพี่น้อง พรวนซื่อๆ เอาเสียมพรวนนำร่อง เพราะว่า ฝนก็บ่ทันได้เหียดเนาะ บ่ทันได้เหียดฝน มันก็สิได้ลงทุนใหม่ถ้าเฮาไถเฮาก็สิได้คลุมผ้าใบผ้ายางใหม่ แต่ว่าก็ใช้แปลงเก่าไปก่อน อาศัยว่าใส่รองพื้น ใส่ปุ๋ยใส่ปูนขาว บักพริกก็เก็บเขียวไปพี่น้อง เก็บเขียวแหน่เก็บแดงแหน่ ส่วนมากสิได้เก็บเขียวแหละพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งสาวบุญเพ็งเก็บบักถั่วมา สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สาวบุญเพ็งค่ะ
พี่น้อง ออกดอกก็กำลังออกดอก เป็นหน่วยน้อยก็มีหน่วยใหญ่ก็มีพี่น้อง เนี่ยพี่น้องตามที่ สำเพ็งบอกเห็นบ่ ข้างใต้สิโล่งเด้พี่น้อง ข้างใต้สิโล่งเห็นบ่ หน่วยเฮามันก็หย่อนถึงพอดี มันก็บ่ได้งอพี่น้อง มันก็บ่ได้งอหน่วยหย่อนถึง พื้นพอดี แต่ถ้าเฮาจงแขนงไว้ต่ำ จงแขนงไว้ต่ำหน่วยมันก็สิงอสิขด อยู่ หน่วยก็สิบ่งาม ก็บ่เป็นที่ ต้องการของตลาดนะพี่น้อง ครับ คลิปนี้หวังว่าสิเป็นประโยชน์ กับพี่น้องบ่น้อยก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ พู้นยาวไปพู้นล่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นสำเพ็งพาเพลิน แล้วพี่น้องบางเทื่ออาจสิมีไอเดียดีๆไอเดียใหม่ๆ ไปปรับปรุงใช้ในไร่ในสวนของเจ้าของ ก็เบิ่งภาพไปพี่น้องสำเพ็งพาเพลินก็ความเว้าบ่หลาย หน่วยนี้ก็พอเก็บแล้วพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ พอดีเก็บ
ไปพ่อใหญ่ ฟ้าก็ครึ้มพี่น้องเอ้ยฝนก็สิ ส่งสิมา
ครับตอนนี้ก็ แต่งของเรียบร้อยแล้วสิให้สาวบุญเพ็งเลา ออกไปหาเร่ขายนำหมู่บ้าน ของเรามีบักถั่ว มีหน่อไม้ไร่พี่น้องหน่อไม้ไร่ต้มแล้วถุงละ20 บาทพี่น้อง นี่ถุงละ20 บาท ถุงใหญ่เด้ โอ้ โอ้พี่น้อง ถุงใหญ่ บักถั่วกำละ10 บาทพี่น้อง ถั่วกำละ10 บาท ถั่วฝักยาว เบิ่งหน่วยมีแต่หน่วยงามๆพี่น้อง กำละ10 บาท ไปขายทางบ้าน เพราะว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝน มื้อนี้คือยังสิบ่ได้ลงตลาดดอก ก็ สรุปว่า ให้ไปเลาะ ขายนำบ้านก็หมดดอก ของบ่หลาย ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับ พี่น้องที่เข้ามาชมก็ ฝาก กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง สำหรับสำเพ็งพาเพลิน ขอขอบคุณและสวัสดีครับ